ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมลาวรอบดึกของแม่น้ำหนึ่ง วันที่ สี่ มิถุนายน สองห้าหกแปด แนวทางลาวสามัคคีวิ่งรูดเจ็ดกับหก ฟันหก จอหนึ่งเจ็ด หนึ่งหก เจ็ดหก ชุดสามตัว หนึ่งเจ็ดหก แนวทางลาว วี ไอ พี วิ่งรูดสี่กับสาม ฟันสี่ เจาะแปดสี่ แปดสาม สามสี่ ชุดสามตัว แปดสี่สาม แนวทางลาวสามัคคี วี ไอ พี วิ่งรูดเก้ากับสี่ ฟันสี่ เจาะศูนย์เก้า ศูนย์สี่ เก้าสี่ ชุดสามตัว ศูนย์เก้าสี่ แนวทางลาวสตาร์ วี ไอ พี วิ่งรูดสามกับเจ็ด ฟันเจ็ด เจาะสามเจ็ด สามสี่ เจ็ดสี่ ชุดสามตัว สามเจ็ดสี่ แนวทางลาวกาชาดวิ่งรูดแปดกับหนึ่ง ฟันแปด เจาะเก้าหนึ่ง เก้าแปด หนึ่งแปด ชุดสามตัว เก้าหนึ่งแปด ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ